ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์วสันต์นะครับเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์วสันต์ช่วยรีวิวเจ้า
ครับผม
Raider หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับข้อดีของเขามีอะไรบ้างครับผม
อืมจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยเลยนะในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับรถ ATV เนี่ยหลายคนบอกว่าเอไอ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันดีอย่างที่พูดจริงเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเหนือคำว่าดีเลยด้วยซ้ำไปอันนี้ผมกล้ารับรองนะเพราะว่าหลายครั้งที่เรานำรถออกทริปไปการถ่ายทำเนี่ยไม่ว่ารถที่เราไปถ่ายเนี่ยจะมีคันใหญ่ขนาดไหนซีซีสูงขนาดไหนไม่เป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยหรือแม้กระทั่งรถเจ็ดร้อยซีซีพันๆเนี่ย มันจะต้องมีคนตามไปถ่ายรูปถ่ายอะไรคิดว่ารถที่ดีๆไปได้ถึงไหนไอ้คันเนี้ย Raider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันตามไปทำเก็บภาพมาเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงจุดเด่นให้นะครับโดยเฉพาะนะครับในคลิปของนะครับ BoyATV หรือว่าบอยเจบังเนี่ยนะนะครับซึ่งอันนี้เป็นสายตรงของอาจารย์วสันต์เลยนะครับสามารถที่จะ มีความรู้ความสามารถได้อันนี้สอบถามเขาได้เลยนะฮะ ก็เรามาดูกันจุดเด่นอันดับแรกเลย นะครับก็คือเฟรมโครงเฟรมเนี่ยนะถ้าเราสังเกตดูให้ดีๆว่า ATV ทั่วไปเนี่ยเฟรมเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโชว์หรอกนะครับทั้งความแข็งแรงโลหะเนี่ยมันมีหลายขนาดเลยนะโลหะเนี่ยที่ใช้เป็น high strength เนี่ยโดยเฉพาะโรงงานที่ทำ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราเรียกว่าไบซันซึ่งโรงงานไบซันเนี่ยแต่เดิมเนี่ยทำรถเกี่ยวกับการเกษตรพวกรถไถพวกอุปกรณ์การใช้งานต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความแข็งแรงทนทานในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับเรื่องตัวถังเนี่ยเป็นจุดแรกเลยที่ไว้ใจได้นะครับต่อมาครับก็คือนะฮะนอกเหนือจากตัวถังที่มีความแข็งแรงแล้วเรามาดูระบบการสะเทือนนิดหนึ่ง หลายคนคงจะบอกว่าจริงๆแล้วเอ๊ะทำไมหลายคันเนี่ย ATV ไม่เคยมี sub tank นะครับแบบนี้เลยทำไม Raider มีเพราะ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเปรียบเสมือนหนึ่งมันเป็นตัว modification จากโรงงานเลยไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อปั๊บ ข้าพเจ้าโมให้ท่านเลยนี่แหละคือความโดดเด่นของ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหลายคนอาจจะบอกเอ้ยมันดูท่าทางมันบึกบึนนี่มันคือรถเกราะเราดีๆนี่เองถ้าเทียบ ATV เนี่ยมันคือรถเกราะของ ATV เลยนะครับ
แข็งแรงนะอาจารย์ดูดิ
ความแข็งแรงนะครับ
งานเงินดีมาก
ลบช่วงล่างระบบการสะเทือนเนี่ยเรียกว่าบึบบึบบึบเลยนะครับกินขาดนะครับล้อที่มีขนาดใหญ่ยางวงล้อต่างๆเนี่ยช่วยเสริมกำลังให้นะครับ ATV ตัวเนี้ยบุกไปในทุกที่ได้เกือบหมดเลยนะครับอาจจะบอกว่าเออถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปใช้งานที่มันโหดกว่านี้ซึ่งอันนั้นน่ะมันอาจจะต้องเป็นเครื่องบินอากาศยานซึ่งอันนั้นมันไม่ได้รวมอยู่ในรถที่มีพื้นติดล้อใช่ไหมอ่ะทีนี้ต่อมามาดูกันนะครับนอกจากตัวถังนะครับอ่าพวก sub tank โช้คอัพหน้าหลังที่เป็น monoshock แล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์เลยเครื่องยนต์ตัวนี้ มีคนถามเลยว่าเอ๊ะ เครื่องยนต์ตัวนี้มันมีแรงอัดสูงกว่าคันอื่นเหรอเห็นก็คุยคุยกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังธรรมดาแล้วรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีหรือรถหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีแม้กระทั่งสองร้อยเลยด้วยซ้ำไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือเครื่องจักรต่างๆเนี่ยนะเขาจะทำ compression ratio ก็คืออัตราส่วนกำลังอัดเนี่ยนะครับเขาจะบีบลงมาเลยตั้งแต่นะครับศูนย์ใต้ล่างศูนย์ใต้บนเนี่ยอัดลงมาให้เหลือหนึ่งส่วน ซึ่งรถอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดต่อหนึ่ง แปดจุดห้า ต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่ง สิบต่อหนึ่ง อย่างเต็มที่ แต่ Raider เนี่ยนะครับสามารถทำได้ถึง สิบเอ็ด ต่อหนึ่ง
วู้
Compression Ratio หนึ่งต่อสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งหลายคนบอกในสเปคไม่เห็นมี มันจะมีได้ไงในเมื่อมันเป็นรถที่ได้ถูกผลิตออกมาเพื่อใช้ในงานโดยเฉพาะ
อืม
บางครั้งเขาจะเขียน เอ็น เอ เอ็น เอ ในสเปคเนี่ยมันแปลว่า non data นะ
กำลังอัดสูงมากนะเนี่ย
ก็คือไม่มี Data นั่นเอง แต่เขาระบุมาเพราะว่าเขาต้องการให้ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนำเอาไปเสนอแก่ลูกค้า ดังนั้นเนี่ยทาง BoyATV เนี่ยเขารู้เรื่องนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่าอาจารย์ครับ ผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้เรื่องนี้ไปเลย ดังนั้นนะครับอัตราส่งแรงอัดที่สูงเนี่ยมันทำให้
ใช่ครับ
แรงอัดจากศูนย์ใต้บนศูนย์ใต้ล่างเนี่ยบีบเอาไอ้ ห้องเผาไหม้ให้เล็กลงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะกระตุ้นกำลังอัดลงมาเนี่ยมันจึงไปเพิ่ม
ไม่ก็มันใช่
torque แรงบิดสูงในรอบต่ำเนี่ยให้มากกว่าเดิม ดังนั้นแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนหนึ่งว่าเราได้แรงม้าฟรีๆที่เราเรียกว่า advance นะในการขับขี่เนี่ยการขับขี่
อืม
ATV ที่ถูกต้องเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะคือเราใช้คันเร่งที่ถูกต้องคันเร่งที่ถูกต้องคือการคันเร่งแบบบูรณาการคือต้องค่อยๆกดเติมลงไป
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
หนึ่ง สองสามสี่
สามอ่า
ห้า หก หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนี่คือวิธีการใช้คันเร่งที่ถูกต้องของ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบของเจลอนเลยนะครับ
โอ้อันนี้ อันนี้ดีมากเลยอาจารย์อันนี้ดีมาก
ทีนี้อ่ะต่อมาอีกจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่เราจะได้เห็นเห็นกันเลยก็คือว่าการบรรทุกน้ำหนัก หลายคนบอกว่าไอ้รถหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมันจะทุกได้เท่าไหร่กันนี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย ไม่มีไม่มีตัวใหญ่ๆอย่างนี้สามคนสี่คนห้าคนทดลองมาหมดแล้ว
อาจารย์ลองหมดแล้วใช่กลับไปดูคลิปเก่าๆอาจารย์ได้
นั่งกันเต็มรถ แล้วขึ้นเขาด้วยนะเขาไผ่ชลบุรีบางละมุงหรือว่าจะเป็นที่อื่น นะเราไปมาหมดแล้วดังนั้นเรื่องการบรรทุกหนักไม่ต้องกลัวบนรถเนี่ยไม่มีไม่มีเนี่ยเฉพาะบนตัวรถเนี่ยผู้โดยสารผู้ขี่รวมของเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัมสบายสบาย
เห็นไหม อาจารย์เทสมาหมดแล้ว
แล้วที่เหลือ เราลองมาสดๆเลยคือเอาพ่วงหลังเนี่ยแล้วเอาของบรรทุกข้าวสารสามกระสอบของใช้ต่างๆเนี่ยวิ่งเลยเพชรบุรี
ไปมาแล้วที่เราบริจาค
ไปมาแล้วบรรทุกกันวิ่งกันไม่ใช่ว่าวิ่งกั่นกิโลสองกิโลวิ่งกันเป็นแปดสิบร้อยโล
สิ่งของ ใช ร้อยกว่าโลใช่วันนั้นอ่ะร้อยยี่สิบโล
ดังนั้นเนี่ยเราของบรรทุกไปส่งของให้ลูกค้าเอาบรรทุกของไปบริจาคอะไรพวกเนี้ย ชัวร์ และอันสุดท้ายที่จะบอกก็คือ เครื่อง ซี วี ที เนี่ยหลายคนบอกว่าเครื่อง ซี วี ที มันจะทนแล้วสายพานมันมีแค่เส้นเดียวจะส่งเราจริงๆแล้วเนี่ยสายพานที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่สายพานธรรมดานะไม่เหมือนสายพานแบบเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าไม่ใช่ มันเป็นสายพานชนิดพิเศษเราเรียกว่าสายพานแบบฟันเฟือง ก็คือข้างในมันจะเป็นฟันเฟืองและตัวฟันเฟืองเนี่ยมันจะมีหน้าที่ไปเกาะหรือทำ friction ให้เกิดมากขึ้น สมมุติว่ามีสิบฟันเฟืองเนี่ยมันก็ดีกว่าที่มันเป็นสายพานแบบล้นๆธรรมดาและที่สำคัญกว่านั้นคือสายพานชนิดนี้ข้างในเนี่ยมันเป็นเส้นเป็นไซเป็นเส้นใยผ้าใบดังนั้นเนี่ยเวลามันใช้งานไปมันจะต้องมียืดหดยืดหดตามอัตราส่วนเพราะฉะนั้นการขี่รถ ซี วี ที ถ้าขี่เป็นก็คือค่อยๆขับออกไปเติมกำลังไปเรื่อยเนี่ยสายพานจะมีอายุการใช้งานที่สูงขึ้นนะครับและทั้งหมดที่ที่เห็นเนี่ยนอกเหนือจากพวกเรื่องต่างแล้วอัตราการกินน้ำมันมาตรฐานเป็นพิเศษคือยี่สิบห้ากิโลเมตรถึงยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรเลย
อ่ะอันนี้ อืมครับ
อันนี้ลองมาแล้ว
อ่านี่
เติมน้ำมันเต็มถัง
อาจารย์ถังกี่ลิตรอาจารย์ตรงนี้
ถังลูกนี้นะครับก็คือการันตีมาก็คือประมาณอ่า หกจุดห้า ลิตร
หกจุดโอ้ถังใหญ่นะ
อ่าหกจุดห้า เนี่ยคือบางทีบางคนบอกว่าเติมไม่ถึงเลย หกจุดห้า บางทีเติมล้นมั่งขาดมั่งอะไรไม่เป็นไรคือจริงๆแล้วถังเอ
เขาเขาถัวเฉลี่ยมาประมาณหก
ที วีเนี่ย ใช่เขาถัวเฉลี่ยมาให้ว่าประมาณว่าถ้า
หกลิตรนะอ่ะตีตั้งหกลิตรคร่าวๆได้ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร
ถ้าเราเติมเต็ม ใช่ยี่ห้านี่คือธรรมดาเลยนะ
อืม
ถ้าเราขี่แบบเขาเรียกว่าประหยัดประหยัดหน่อยขี่แบบ economic เนี่ยก็คือขี่แบบความเร็วไม่มากนักไม่เกินสามสิบกิโลเมตรเนี่ยได้ถึงยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรซึ่งอันนี้เราไปทดลองมาวิธีการทดลองไม่ยากเลยคือเราเอาน้ำมันไปด้วยแล้วก็เอาไอ้กระปุกน้ำเกลือเนี่ยแขวนไว้เสร็จปั๊บเนี่ยเติมไปลิตรหนึ่งเลยแล้วถอดสายยางเสียบเข้าที่คาร์บูเรเตอร์ วิ่งไปเลยปุ๊บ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 หมดลิตรหนึ่งเลยเราไปทำที่อ่า อ่าอะไรนะป่าละอูประจวบคีรีขันธ์นะ
อืม
ปุ๊บลงมาหนึ่งลิตรเราดูที่เรือนไมล์เลยยี่สิบแปดกิโลเมตรแล้วทำอีกทีหนึ่งวิ่งเร็วกว่านั้นหน่อยก็คือยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตร
อืม
แล้วก็ยังมีการทดสอบในสนามต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสนามอ่ามอเตอร์ครอสที่อ่าแถวแถวทางเพชรเกษมนะครับสนามบ่อย่าหรือแม้กระทั่งไปเขาไปป่าซึ่งในคลิปวิดีโอที่หลายคนได้ดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าไรเดอร์ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบที่ไม่ธรรมดาใช่ไม่ธรรมดาชื่อมันหนึ่งร้อยห้าสิบอะแต่มันสามารถเทียบชั้นได้กับพวกสองร้อยสบายๆเลย
อืม แม่งแรง แรง แรง ใช่นั่นแหละครับ
และทั้งหมดนี้นะครับเราก็คือมันเป็นจุดเด่นนะเนี่ยอันเนี้ยสำหรับ
เนี่ย
คลิปของบอยเจบังเนี่ยหรือว่าบอย
ครับอันนี้เป็นเฉพาะกิจเลยนะครับอาจารย์ทำให้ผมแล้วต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆแล้วครับอาจารย์
ATV ครับ ขอบคุณมากครับก็ยินดีครับถ้า
ผมบอกเลย
ต้องการข้อมูลใดๆสอบถามเข้ามาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
เพราะว่า พอรถคันนี้บอกเลย compression ratio ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่
ผมเล่นรถรอบมาก่อนผมรู้นะครับเวลาโกงตามกติกาลูกสูบสองร้อยห้าสิบซีซีแต่คุณจะโกงยังไงให้กรรมการจับไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ อ่ามันก็มีวิธีโกงหลายอย่างใช่
อันนี้ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดว่าโกงนะแต่รถคันนี้ไม่ใช่ร้อยห้าสิบ
เช่น อ่าการไปขยายช่องวาล์วนะครับการทำท่อท่อร่วมไอดีหน้าท่อร่วมไอเสียการเปิดปิดของแคมวาล์วนี่แต่หลายคนก็รู้วิธีการแต่งเครื่องยนต์สี่จังหวะ
เอ้า ใช่ครับงั้น
ซึ่งมันต่างจากสองจังหวะนะครับ
ลูกลูกค้ามั่นใจได้เลยครับแรงแน่นอนครับไรเดอร์ร้อยห้าสิบเกินตัว
ใช่ ใช่ถ้าถ้าเราขับหนึ่งร้อยห้าสิบ
เกินตัว
สำหรับคนหัดใหม่เราอาจจะใช้แบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นแบบอื่นรุ่นอื่นได้แต่ถ้ามืออาชีพแล้วหรือมือใหม่ก็ตามเพราะว่ามันคือถ้ามือใหม่ขับรถดีไปเลยมันก็เก่งไปเลยนะ
อืม
อ่าหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าผมมีโอกาสไปเป็นนักขับขี่ต่างประเทศเนี่ยถ้าผมได้จับคันที่ดีที่สุดคันเดียวผมอาจจะชนะคนอื่นไปอีกได้หลายคนไม่ต้องไปเสียเวลานั่งไต่เต้านะครับอันนี้ถือได้ว่าเราข้ามจากระดับที่เป็น
อืม
beginner เข้ามาสู่ระดับ master หรือ advanced ไปเลยทีเดียวแต่เราต้องต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า ถูกต้องครับอ่าอันนี้ต้องย้ำต้องย้ำนิดนึง
นะให้ตรงต่อเวลาซื้อรถใหม่อย่างเงี้ยใหม่ๆเนี่ยหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกทุกคันทุกแบบทุกรุ่นทุกซีซีร้อยกิโลเมตรแรกไปยกเว้นเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยเนี่ยสามร้อยกิโลเมตรแรกหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าสองร้อยไมล์สองร้อยไมล์แรกเขาก็จะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องอันนี้ก็เหมือนกันนะร้อยกิโลถ่ายออกเพราะเราต้องการให้เศษเหล็กออกไปพอเศษเหล็กออกไปหมดแล้วหลังจากนั้นแล้วทีนี้ก็
อ่า
ถ่ายครั้งที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องจะใสขึ้นสะอาดขึ้นครั้งสามครั้งสี่พอพ้น หนึ่งพัน กิโลพ้น run-in สุดท้ายเนี่ยรับรองเครื่องคล่องเลยวิ่งจุดใสแจ๋วสตาร์ทง่ายและการสตาร์ท ATV ถ้าทำได้กรุณาอย่าไปกดคันเร่งมากเพราะการกดคันเร่งมากเนี่ยทำให้นะครับส่วนผสมน้ำมันอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันก็จะทำให้น้ำมันท่วมและติดยากทุกวันด้วยนะครับเพราะว่าการที่มีน้ำมันค้างทุกวัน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 อยู่เขาอยู่ในกระบอกสูบเนี่ยมันจะทำให้การสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยยาก
อืม
นะครับดังนั้นการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าเราบิดสวิตช์กุญแจแล้วเนี่ยนะครับก็บีบเบรกนะฮะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าอันนี้คนใช้ไรเดอร์น่าจะรู้นะครับไรเดอร์หรือคอมมานเดอร์เนี่ยจะรู้คอมมานเดอร์สองร้อยนะกับไรเดอร์หนึ่งร้อยห้าสิบมันเป็นคาร์บูเรเตอร์สูญญากาศที่มี โช้คไฟฟ้ามันเป็นหนุนไฟฟ้าช่วยดังนั้นมันจึงไม่มีมือโช้คที่จะช่วยตอนเช้าดังนั้นเราต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนเพื่อให้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปทำให้โช้คไฟฟ้าทำงานหลังจากนั้นแล้วบีบเบรกปั๊บ กดสวิตช์สตาร์ท ติดเลย
อ่าซึ่ง
สามวินาทีเท่านั้นเองนะเห็นไหมอย่ากดนานเพราะเดี๋ยวถ้ากดนานหนึ่ง อ่า ไดสตาร์ทจะเสียสองชุดเฟือง one way เนี่ยจะเสียง่ายและที่สำคัญที่สุดคือการอุ่นเครื่องยนต์ไม่ว่ารถจะเก่าหรือใหม่หรืออะไรก็ตามการอุ่นเครื่องยนต์เนี่ยมันคือหัวใจถ้าเป็นนักเลงรถจริงๆนักเลงทีวีจริงๆถ้าบอกว่าอุ่นเครื่องยนต์ไม่เป็นจบเลยครับไม่ใช่ครับ คนที่เล่นรถเป็นจริงๆไม่ว่าจะเป็นรถอะไรกระทั่งรถที่แม้กระทั่งผมขับจักรยานเสือภูเขาเนี่ยก่อนจะขึ้นไปบนรถจักรยานเนี่ยผมก็ต้องมาหมุนล้อดูก่อนนะ อ่ะเช็คดูก่อนใส่น้ำมงน้ำมันเช็คนู่นเช็คนี่เบรกเบิกเป็นยังไงต้อง run ทั้งตัวเราต้องออกกำลังก่อน พี ที แล้วถึงจะไปขับนะครับการอุ่นเครื่องยนต์เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันจะขึ้นมาที่ฝาสูบไปที่ชิ้นส่วนต่างๆและทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีความทนทานใครที่ใช้รถและอุ่นเครื่องได้เงี้ยรถจะทนมากบางคันอยู่กันไม่ใช่ว่าอยู่กันเป็นหัวยันลูกยันหลานเลยสบายๆอันนี้ไม่มีใครปฏิเสธถ้าคนคนนั้นเล่นรถจริงๆจะรู้เลยครับ
ครับผม
ก็นะครับก็อันนี้ก็เป็นเพียงเบื้องต้นนะ
ก็ ครับผม
อ่าสำหรับผู้ที่ไปใช้ขอความมั่นใจ เกิดขึ้นแก่ตัวท่านได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะซื้อไปแล้วจะมีปัญหามันอาจจะมีปัญหาได้ก็เช่นนานใช้ไปนานแล้วเนี่ยมันอาจจะมียางสึกผ้าเบรกหมด เป็นเรื่องธรรมดาการถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมอ่ะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่การขับขี่ด้วยนะการขับขี่ให้ถูกต้องอย่าไปเกิดอุบัติเหตุอย่าไปล้มอย่าไปชนรถมันอยู่สภาพนี้ตลอดเพราะรถ
ครับผม
ATV เนี่ยมันทนอยู่แล้วตัวถังเนี่ย
ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
มันเรียกอืมใช่
ทางนี้มีศูนย์บริการนะครับอะไหล่รองรับตลอดนะครับไม่ต้องห่วงทีมช่างเราเก่งทุกคนเลยครับทีมช่างทางนี้นะครับงั้นลูกค้ามั่นใจได้
อืม ใช่ ทางเคลออนเองใช่ทางเคลออนเองก็ support สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น dealer ใหญ่เล็กไม่ว่าจะเป็นตัวจำหน่ายระดับบุคคลหรือเป็นใครก็ตามแม้แต่ลูกค้าปลีกเราก็สนับสนุนนะครับการรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีตามเงื่อนไขครับการรับประกันตัวรถภายนอกทั้งหมดและระบบไฟสามเดือนครับและที่สำคัญที่สุดนะมี call center นะครับโทรมาหาบอยเกียร์บางคุยกันไปอันไหนที่รู้สึกว่าอยากจะมากกว่านี้ก็โทรมาหาอาจารย์วสันต์ที่เคลออนได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับให้ความรู้ได้ตลอดเวลาเพราะจริงๆแล้ว
อืม ใช่
ความรู้ นะครับทั้งหมดทั้งมวลบนโลกเนี่ยมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตเป็นอย่างยิ่งครับใครที่รู้มากกว่าคนอื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะดูแลรถตัวเองได้นะครับโดยที่เราอาจจะต้องพึ่งคนอื่นเนี่ยน้อยมากและเราก็จะเสียค่าใช้จ่ายน้อยด้วยอันนี้หลักการสำคัญ
ครับค่ะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วสันต์มากเลยครับวันนี้นะครับที่ช่วยแนะนำทางร้าน
ครับ อืม
BoyATV กับการใช้งานรถเคไลออนนะครับผมครับผมกับขอบคุณอาจารย์มากครับครับผมเดี๋ยวลูกค้า
อืม ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ
ลูกค้าทางใต้รอเลยนะครับพี่เบ้ารอเลยพี่เบ้าเดี๋ยวไปส่งเลยพี่เบ้ารถมาแล้วครับผมขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณคร
อืมเดี๋ยวรอได้เลยได้เลยเออ ขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ